สวัสดีครับเพื่อนๆทางด้านเฟซทางด้านไลน์นะครับ ทางด้านเพื่อนเราซ่อมได้ด้วยนะครับ วันนี้ช่างตัดผมจะพาเพื่อนมาดูพัดลมฮาตาริ16 นิ้วนะครับ อาการ ก็คือลูกค้าบอกว่า ใช้แล้วไปสักพักหนึ่งมันหยุดหมุนนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการอะไรออกมาเลย อาการนี้นะครับจะแก้ไขกันยังไง และมาเช็คดูอาการเบื้องต้นก่อนมาดูกันเลยครับ เพื่อนๆครับก็ตัวนี้เป็นฮาตาริตัวดึงคอได้นะครับ ตัวสูงนะครับ เราก็จะมาเสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์ดู เสียบปลั๊กครับผมทุกครั้งที่ซ่อมพัดลม ถ้าเกิดเรา จะซ่อมถอดนะครับ เราต้องถอดปลั๊กนะครับ แต่ตอน test เราก็ต้องเสียบปลั๊กเนาะ กดนะครับกดเบอร์แล้วก็มาดูที่ใบนะครับ จับดูที่ข้างหลังนะครับว่ามันมีเสียงคางหรือเปล่า มีสั่นที่มือไหม ถ้ามันเงียบนะครับ มันก็มี2กรณีคือฟิวขาดกับขดลวดไหมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดตะแกรงออกนะครับ ก่อนถอดนะครับ เราก็ต้องถอดปลั๊กออกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หัดซ่อมพัดลมนะครับ ก็อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งที่เวลาเราซ่อมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุน ลูกศรนะครับ มันจะมีบอกนะครับ ตัวนี้จะออกนะครับ ครับ มันจะออกมาฝั่งนี้นะครับ ออกมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดึงใบออก ส่วนตัวข้างในนะครับ จะออกมาฝั่งนี้นะครับ คนละทางกันนะครับ เราก็ดึงตะแกรงออกครับ จับดูที่แกนนะครับ แกนติดไหมนะครับ ตัวนี้แกนแน่นมากนะครับนี่ แสดงว่าแกนตัวนี้ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่พัดลมฮาตารินะครับ ผมลืมครับไอโมแฟกนะครับ หมุนไม่ไปนะครับ คือแน่น เราเสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็กดเบอร์ จับดูที่แกนนะครับ ปรากฏว่า มันสั่นที่มือนะครับนี่ ครับเหมือนจะหมุนอยู่ครับ เหมือนจะสั่นแต่ไม่สั่นนะครับ ดูแล้วมันแปลกๆนะครับอ๋อสั่นอยู่ครับนิดนึงหมุนแล้วครับเห็นไหมครับ มันหมุนแล้วครับ นะครับมันจะหมุนนะครับ เวลาเราจับหมุนนะครับ เมื่อกี้มันหมุนนะครับ แสดงว่าขดลวดยังไม่ขาดนะครับ เราก็ ถอดปลั๊กครับผม ถอดออกมานะครับ ปรากฏว่ามันร้อนจน ตัวนี้ละลายนะครับ ตัวฝาปิดละลายนะก็หมายความว่า ลูกค้าเปิดจนร้อนแล้วละลายนะครับทำให้ ตัวนี้เสียไปเลยนะครับ ต้องหาแหวนมาลองนะครับ ถ้าเกิดเราซ่อมต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาถอดข้างบนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้เปลี่ยนขดลวดให้เขานะครับ แต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนแกนกับบูชนะครับ จึงเกิดอาการ มันติดเร็วเกินกำหนดนะครับ ก็เลย ของไอโมแฟกนะครับ มันหา อะไรไม่ค่อยได้นะครับ เราต้องเอาของฮัตตาริมา แล้วก็มาสำรองดูนะครับ เราเลยลองถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนแกนเป็นบูชดูนะครับ ต่อไปนะครับเราหาตะปู น่าจะเป็น2นิ้วนะครับ แล้วก็ เราเอามาเพื่อจะถอดแกนตัวนี้ออกนะครับ แกนล็อกใบนะครับ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้วิธีนี้นะครับ ให้มันเล็กกว่ารูนะครับตะปูนะครับ ถ้ามันใหญ่กว่ามันก็จะไม่เข้านะครับ โอเค หลุดไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังติดอยู่ โอเคครับ หลุดแล้วครับผม หรือใช้คีมดึงออกก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาน็อตออก4ตัวนะครับ พอเราน็อตออกเสร็จนะครับ เราก็จะดึงฝั่งข้างหลังออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงแกนออกนะครับ รู้สึกว่าแกนจะติดนะครับ นี่ครับบูทหลุดออกมาด้วยนะครับ สำหรับถ้าแกนติดนะครับ มันจะเกิดอาการดำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าดำแบบนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าแกนมันสึกแล้วนะครับ ก็ เรามาดูบูท ข้างหน้ากันนะครับว่า ยังโอเคอยู่ไหมนะครับ ข้างหน้าหลวมนะครับ เราต้องถอดบูทออกมานะครับ ไอ้ถอดที่ฝาครอบออกมาก่อนนะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ เรา เคาะลงไปนะครับ เบาๆ หาอะไรรองไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคอมันหักนะครับ ไขควงปากแบน เคาะลงไปนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ นะครับ เคาะลงบนนี้ อะไรหลุดออกไป เดี๋ยวดูก่อน โอเค มันหลุดออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเบ้าแบบนี้นะครับ คุมอยู่ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็เคาะนิดนึง เราจะไปหาบูทตัวใหม่มาใส่นะครับ ผมก็ บูทจะมาแบบนี้นะครับ 3 6 9 10 10 ตัวนะครับ ตัวนี้ตัวละ10 บาทนะครับ ผมก็ซื้อให้ลูกค้าหลายคนแล้วนะครับ จะมีหัวยาวกับไม่มีหัวนะครับ อันนี้ ผมไม่มีหัวยาว ไอหัวสั้นผมก็เลยต้องเอาหัวยาวแทน แทนกันได้ไหมได้นะครับ เราก็ใส่ปกติของเรานี่แหละครับ นี่เราก็จะใส่เข้าไป นี่เราก็เอาตัวนี้นะครับ หงายขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเคาะเข้าไปทีละน้อยนะครับ เพราะว่าเคาะแรงเดี๋ยวมันเบี้ยวนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ไม่แน่นแล้วนะครับ ถึงว่ามันไม่อยู่นะครับ มันเป็นของไอโมแฟกนะครับเพื่อนครับ โอเคยังแน่นอยู่นะครับเพื่อนครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อย่างนี้ก็ผ่านนะครับ เราก็จับดูมันไม่หลุดแล้วนะครับตรงนี้ก็แน่นแล้ว ทีนี้เรามาสังเกต ข้างหลังก็โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับเราก็แค่ ถอดเอาลูกตุ้มมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแกนของฮานตาลินะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราก็เคาะออกให้เลย อย่างนี้เราก็ถอดมาใส่เหมือนเดิม ครับเรียบร้อยครับเพื่อนครับนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ของเดิมมันก็ เอามาวัดดูนะครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ครับเราก็เทียบดูงี้ ตัวนี้เป็นบูทนะครับแต่ตัวนี้มีกิ๊บล็อกนะครับเราหากิ๊บมาล็อกก็ได้นะหรือใช้บูทตัวเดิมก็ได้นะครับแต่ผมจะหากิ๊บมาล็อกสองข้างนี้นะครับ หรือว่าจะใส่บูทตัวเดิมก็ยังได้นะครับใส่บูทตัวเดิมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแบบนี้ ก็ใส่เข้าไปสองข้างเลยนะครับ โอเคนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ หยอดน้ำมันนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับเราก็จะได้ สำหรับข้างหลังนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับถึงจะชัวร์นะครับ เปลี่ยนออกเลยดีกว่านะครับ ครับเพื่อนครับเวลาเราใส่ไปนะครับเราหมุนครับมันต้องคล่องตัวนะครับ นี่ครับระยะชักนิดเดียวนะครับแล้วก็หมุนได้ 2-3 รอบเวลาเราหมุนปล่อยมืออย่างนี้ครับอย่างน้อยต้อง1รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่สลัก เข้าไปนะครับแล้วเราก็จะมาทดลองว่าพัดลมนะครับมันหมุนปกติหรือเปล่านะครับความแรงมันใช้ได้ไหม เราก็จะใส่สลักเข้าไปนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนสลักเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวสีดำเมื่อสักครู่นะครับมันแน่นเกินไปครับ เวลาเราเคาะไปนะครับถ้าเกิดเคาะแรงเกินนะครับบูชจะหลุดนะครับบูชจะหลุดแล้วก็จะทำให้เราต้องรื้อออกมาใหม่นะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดตัวล็อกแน่นเกินไปนะครับเราอย่าไปฝืนเคาะแรงๆเข้าไปนะครับ จะทำให้บูชของเราเสียหายได้นะครับ โอเคนะครับเราก็ใส่สลักเข้าไปนะครับแล้วก็จะ มาทดลองเปิดนะครับดูว่าพัดลมที่มันไม่หมุนนะครับหรือว่ารู้สึกว่าแกนติดนะครับมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับตรงที่มันเปื่อยออกอย่างนี้นะครับมันเปื่อยแบบนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็จะ งัดมันออกก่อนนะครับเพราะว่ามันความร้อนนะครับ ทำให้ตรงนี้เปื่อยนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่น็อตเข้าไปนะครับน็อตอาจจะหลุดพึบลงไปนะครับเพราะว่า นะครับอันนี้มันไม่หลุดนะครับอันนี้ยังใช้ได้อยู่โอเค ถ้าไม่หลุดนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ยังติดอยู่นะครับ โอเคนะครับเราก็ใส่ตัวล็อกเข้าไปนะครับ ในตำแหน่งเดิมเนาะ เราก็หารูมันนะครับในตำแหน่งเดิมถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องหาแหวนนะครับ แหวนมาลองนะครับ แล้วก็จะลองใส่เข้าไปถ้ามันแน่นก็โอเคใช้ได้นะครับ โอเคเราก็ค่อยหมุนเข้าไปนะครับให้มันตรงตำแหน่งรูนะครับ ถ้ามันไม่เข้ารูแสดงว่ามันไม่ตรงนะครับ โอเคตรงแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อ๋อตัวนี้ก็มีใส่ตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวลองผมถอดตัวนึงก่อนนะครับลืมถอดออกตัวนึง ใส่3ตัวนะครับ1 2 3ตัวนี้เป็นตัวล็อกตะแกรงนะครับ ไม่ต้องใส่น็อตก็ได้นะครับเรามาใส่ใบใส่ตะแกรงใส่ใบแล้วก็มาทดลองกันครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็ประกอบเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใส่ตะแกรงนะครับแล้วก็ใส่บูชใส่แกน ตัวนี้ผมเปลี่ยนแค่บูชกับแกนนะครับ2อย่างเนาะ C ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราก็มาเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็มาทดลอง กันดูนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับเราก็มากดเบอร์1ก่อนเลยครับอันดับแรกเราต้องดูว่าเบอร์1หมุนหรือเปล่าครับเบอร์1ครับผม โอเคเบอร์1หมุนนะครับปกตินะครับหมุนแรงประมาณนี้นะครับเบอร์1นี่ครับ นี่คือเบอร์1นะครับเราก็ลองทดสอบเบอร์2ครับเบอร์2แรงขึ้นนะครับเบอร์3เบอร์3แรงมากนะครับ นี้เป็นยี่ห้อไอโมแฟกนะครับซึ่งอะไหล่ใช้ร่วมกับของ ฮาตาริได้นะครับแกนใช้ของฮาตาริได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับถอดปลั๊กครับผม ส่งลูกค้าได้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็การแกนติดนะครับแล้วก็บูชติด เราก็เปลี่ยนบูชเป็นแกนใหม่นะครับ2อย่างนะครับตอนนี้ก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับคำว่าติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งนะครับเป็นหยักๆข้างๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปหลังๆที่ผมลงต่อๆไปได้นะครับขอบคุณทั้ง 50,000 ตัวท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรอีสานนะครับขอบคุณให้ความไว้วางใจนะครับช่องเกษตรอีสานนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับจุงกาสวัสดีครับ